ตอนนี้เราก็มาดูอีกรังนกหนึ่งนะครับเรามาดูไข่ดีกว่าครับทุกคนว่าไข่มันมีกี่ฟองครับ ทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่
นี่
ทุกคน โอ้โหไข่ใหญ่มากเลยทุกคน
นะครับ เราขออนุญาตหยิบไข่มานะครับทุกคนครับแล้วก็ใส่ในนี้นะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาดูอีกรังนกหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าอยู่โซนนี้นี่คือขี่รถผ่านไปผ่านมาแล้วก็เห็นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูให้แม่มันกำลังอยู่ครับทุกคนครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดู โน่นมันอาจจะดูไกลหน่อยนึงนะครับทุกคนกล้องนี้เพราะมันเป็นกล้อง GoPro มันไม่สามารถซูมได้ เรามาดูไข่ดีกว่าครับทุกคนว่าไข่มันมีกี่ฟองครับ อ๋อนี่อยู่ในนี้ เห็นไหมกี่ฟองไม่รู้ เดี๋ยวผมจะลองดูที เห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้ยเดี๋ยวผมดูนะทุกคนครับไอ้ตรงนี้ออกลูกแล้วเมื่อกี้ผมดูผมย้อนเข้าไปดูในกล้องเมื่อกี้ครับทุกคนครับเป็นลูกมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูดีกว่า ลูกมันมีอยู่2ตัวครับทุกคนครับ ตอนนี้ลูกมี2ตัวเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกชัดๆอีกครั้งนึงนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแช่นะครับทุกคน
Okay.
คือต้องบอกว่าโชคดีมากเลยครับที่เขามาวางไข่แล้วก็ออกลูกในขณะที่กล้วยเนี่ยยังไม่สุกนะครับถ้าเกิดกล้วยสุกเนี่ยเจ้าของก็ต้องตัดกล้วยออกไปแน่นอนเลยครับทุกคน วันนี้เอาวันนี้วะ <laughs> เอางี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวประมาณอีก3วันเดี๋ยวให้น้องซีมาดูอีกทีนึงเพราะว่าผมต้องกลับพัทลุงไอ้กับนาราธิวาสนะครับและเดี๋ยวให้น้องซีมาดูอีกทีนึงเนาะว่าอีก3วันเนี่ยคนเขาจะเยอะขนาดไหนครับทุกคนครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นนกอะไรนะครับเพราะเมื่อกี้เราเข้ามาเนี่ยแม่มันบินไปซะก่อนเราดูไม่ทันเนาะว่าเป็นนกกรงหน้าขาวหรือกรงหน้าหมาหรือกรงดอกแตงหรือกรงอะไรก็แล้วแต่
Okay.
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับทุกคนว่าเป็นกรงอะไรอีกนะ
Okay.
ทุกคนครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนครับ ว่าคลิปนี้เนี่ย
ไม่ใช่นู่น
ฮะนกไรนกนกไรนก ทุกคน
นกวัก
ทุกคนนก
วิ่งไปต้นนู้นเลยบ้าง
ฮะนกวักเหรอ
ครับ
ไปดู
นั่นเอามาจากคนกลัวบ้าง
ตรงไหน ทุกคนครับเมื่อกี้เราเห็นนกวักวิ่งออกไปนะครับเมื่อกี้ผมดูไม่ทันน้องสีเห็นพอดีผมกำลังพูดอยู่ครับ เฮ้ย ทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่
นี่
ทุกคน โอ้ไข่ใหญ่มากเลยทุกคน น่าจะไข่นกวักจริงๆครับโอ้ใหญ่ใหญ่ โอ้ใหญ่เท่าหัวแม่มือผมเลยไม่เคยเห็นเลยครับ4 ฟอง
น่าจะเป็นแค่นกวักครับผม
นกวักจะมาอีกทีนึงเดี๋ยว
ครับวิ่งออกไปเมื่อกี้ครับผมก่อนก็ตกใจเราเมื่อกี้เรากำลังดูไอ้นู่นอยู่พอดีครับผมดูไข่นกอยู่พอดีอายุหลกนกอยู่พอดี
อ๋อเรา คือเราเล่นลูกนกอยู่นู่นสิกำลังคืออย่างนี้ทุกคนคือเมื่อกี้เนี่ยผมกำลังจะปิดคลิปครับทุกคนครับเพื่อที่จะว่า
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้าเดี๋ยวอีก 2-3 วันเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันมาถ่ายกันอีกทีนึงว่าลูกนกเป็นยังไงแล้วกำลังจะปิดคลิปพอดีครับทุกคนบังเอิญน้องซีเห็นนกมันบินออกจากตรงนี้มันวิ่งออกจากตรงนี้พอดีเลย
ใช่ครับผม
แล้วเราก็เจอไข่นกวักนะครับทุกคนครับ อันนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตทุกคนนะฮะขออนุญาตทุกเพื่อนๆนะผมจะขออนุญาตเอาไปลองฟักดูเนาะ
ครับผม
จะเอาไปลองฟักแล้วเอามาเลี้ยงดูว่าถ้าเกิดว่า เราเลี้ยงเขาเนี่ยเราฟักเองเนี่ยจะออกลูกไหมและถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเนี่ยโอกาสรอดสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า
อันนี้เนี่ยผมต้องขอบอกทุกคนก่อนว่าผมไม่ได้ทำเพื่อจะทำลายธรรมชาตินะครับแต่ว่า จะขออนุญาตเอาไปลองเลี้ยงดูก็เพราะว่าเราเป็นคนรักสัตว์ เรามาดูเนี่ยเรานกเจอนกอื่นเยอะแยะแต่เราไม่เอาครับแต่ว่านกวักเนี่ยในความรู้สึกว่ามันน่าจะเลี้ยงง่ายกว่าเพื่อน
อืมครับผม
ใช่ไหมคิดว่าน่าจะไม่ยากเนาะ
ครับ น่าจะไม่อยากแต่ต้องลองดู
ต้องลองดูครับต้องลอง แต่ว่านกวักใช่ไหมเด่นไม่ใช่นกอื่นไข่มันใหญ่มากครับทุกคนครับนกวักก็ตัวกระติกเดียวแต่ไข่มันใหญ่มากเลย
ไม่ ไม่หนักหวักนะครับผม
นกวักนะ
กับตัวดำๆเมื่อกี้ดำๆขาวๆครับผมใช่เลยครับผม
อย่างนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
Okay.
หรือว่าเราไปเทสเลยก่อน
ออกลูก <laughs> ออกลูกเนี่ยจะเป็นลูกนกวักหรือนกอะไรเดี๋ยวคนครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันคลิปหน้านะครับทุกคนครับประมาณกี่วันนะนกวักนก
<laughs> ไม่ทราบเลยครับต้องก้าวตู้ฝักดูครับผม
15 ถึง 20 วันประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยครับผม
ครับผม
เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะออกลูกกี่ตัวนะครับทุกคนครับโอเคครับ
Okay.
ทุกคนเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตเก็บไข่ลองไปเอาไปดูนะครับทุกคน
Okay.
ดีๆนะครับ เราขออนุญาตหยิบไข่มานะครับทุกคน
แล้วเราใส่เราก็เซฟอย่างดีนะครับทุกคน เนี่ยไข่เรามีกระดาษรองไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับแต่ไข่มันใหญ่จริงๆครับทุกคนครับไม่น่าเชื่อว่าไข่นกวักเนี่ย ตัวกระเปียกเดียวแต่ไข่โคตรเยอะเลยเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากนี้ประมาณ20 วันนะครับทุกคนครับว่าจะออกลูกหรือเปล่าเนาะ อย่าลืมนะครับทุกคนถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Nachew Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อไปนะครับและวันนี้เรา3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับน้องหมัดนะฮะสีน้อยร้อยเกษตรและ
Okay.
ครับผม
ก็ Nachew Channel ลาไปก่อนครับมาที่ว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่า
ลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ